สวัสดีครับ วันนี้มาซื้อของเซเว่นครับ มีครับ กระดาษครับ กระดาษหนังสือครับ อืม ทุกอย่างค่าทำผสมครับ อืม เซเว่นครับไปซื้อของเซเว่น นี่ครับ อาหารหมาครับ อืม มีทุกอย่างครับ น้ำสบู่แฟบมีทุกอย่างครับอุดหนุนด้วยนะครับ มีฮอตเบียร์ครับหกร้อยห้าร้อย ห้าร้อยหกสิบ หกร้อยห้าสิบบาทครับ เบียร์สิงห์เบียร์ช้างครับผม น้ำอารมณ์อารมณ์อารมณ์เอ็มร้อยห้าสิบ เอ็มร้อยห้าสิบ กาแฟด้วยนะครับ อะไรดีครับซื้อของเซเว่นครับ สบายสบาย
ถามครับ เขาเม็ดสองว่ะ
ฮะ
เขาเม็ดสองว่ะมันจะจ่ายกูบ่
เอ๊ะ
มันบ่มีตัวคูณไอ้เชี่ยเอ้ย เซ็งอีหลีว่ะ
หลอกแล้ว
โอ้มันหลอกแล้วเนี่ย
แม่น
โอ้ยเอ้ย
อีดีหลอกเหรอ
โอ้เม็ดสองในสามบาทกูละเงิดหลาย
โอ้
มันน่าเกลียดไป
นี่ดี
โอ้ยเหี้ย
ก็ตานี่แหละ แปด
โอ้สิบบาท
โอ้โหนี่ดิ
สิบห้าบาท โอ้ ยี่สิบหกบาท
โอ
ไอ้สั้ ส
เกินไปยี่สิบหกบาท เกินไปแล้วยี่สิบหกบาท วันนี้ก็มาเอานมครับมาเอานมเซเว่นครับ เซเว่น เซเว่นนะครับมาเซเว่น
เรียบร้อยครับพรุ่งนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาซื้อ ไม่ใช่ครับ ซื้อไว้
ขนม
ซื้อไว้เผื่อพรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้ไม่ต้องมา
เซเว่น น้ำ อารมณ์ นม
ไม่แน่ครับ
ทุกอย่างครับ
ผมไม่แน่ครับ
เอาแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ แค่นี้แหละครับบ๊ายบาย